สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีข้อคิดดีๆ เตือนสติได้ดีมาก 10 ปีกับงานประจำ วิธีการขึ้นเงินเดือนที่เร็วที่สุดคือการย้ายงานไม่ใช่ตำแหน่งในบริษัทเดิม ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด บริษัทไม่รักคุณเท่าครอบครัวของคุณหรอกค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำงานหนักมาแล้วล้มป่วยไปอีก2 เดือนข้างหน้า บริษัทก็จ้างคนใหม่มาทำงานแทนคุณแล้ว อย่าทำงานจนละเลยสุขภาพของตัวเอง ไม่มีความสำเร็จใดทดแทนสุขภาพที่เสียไปได้ อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ คนที่พูดแต่เรื่องให้คุณเสียสละทุกอย่างถวายตัวกับงาน ออฟฟิศก็คือบ้าน ต้องกลับดึก และพูดซ้ำไปซ้ำมาเกี่ยวกับเรื่องงาน คือคนที่หลอกใช้คุณเพื่อความเจริญของเขาเอง คนที่เจริญได้เพราะการนำเสนอ และทำ PowerPoint สรุปงานเก่งแต่ทำงานไม่ได้เรื่องอะไรเลย ก็มีอยู่จริง คุณเหนือกว่าพวกเขาได้ด้วยการทำงานให้เก่งด้วย พรีเซนต์ตัวเองให้เก่งด้วยค่ะ และควรเก็บเงินตั้งแต่ปีแรกของการทำงาน เพราะปีแรกของการทำงานคุณจะสนุกกับการใช้เงินจนลืมเก็บตังค์เลยล่ะค่ะ ตอนคุณไปคุยเรื่องขอลาออก ถ้าเขา offer ตำแหน่งให้ ถ้าคุณอยู่ต่อนั่นเป็นเรื่องโกหก 100% คุณอยู่ต่อ คุณก็ไม่ได้ขึ้นตำแหน่งหรอกค่ะ ความสามารถในการขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวคุณเอง และกล้าที่จะลองผิดลองถูกจะช่วยให้คุณไปได้ไกลกว่า พวกงอมืองอเท้ารอคนอื่นมาสอน จะไม่ได้อะไรค่ะ เพื่อนร่วมงานมีทั้งเพื่อนและคนรู้จัก อย่าไปคาดหวังว่าทุกคนจะเป็นเพื่อนที่จริงใจกับคุณ จงพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆ นอกเหนือจากอะไรที่เกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ หลายๆอย่างนะคะ ที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับงาน มันสามารถมาประยุกต์ใช้กับงานได้นะคะ ส่วนเรื่องภาษาอังกฤษมันก็จะสำคัญมากๆ ถ้าคุณทำงานประจำ มันสามารถทำให้คุณเนี่ยมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ มันสามารถทำให้คุณรวยขึ้นได้ค่ะ จงใช้วันลาพักร้อนให้เต็มที่ อย่าเกรงใจ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ ความอดทนและใจเย็นสำคัญมากนะคะ จงหัดทำหน้ายิ้มแล้วเก็บคำด่าไว้ในใจ เก็บไว้เป็นข้อคิดดีๆกันค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นคำฝากจากคนที่ทำงานมาแล้ว 10 ปี ก็อยากให้ฟังเป็นวิทยาทาน ยิ่งเก็บไปปฏิบัติตามได้ยิ่งดีเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ